สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การสวดมนต์ทำวัตรเย็น ตอนที่ 1
โบราณว่าไว้ สวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน ผมได้ยินถ้อยคำนี้ ตั้งแต่เป็นสามเณรเมื่อประมาณปี 2531 ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนักนะครับ พวกเราได้ยินนี้คำนี้ก็คงจะเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง สวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน อันนี้เป็นเพียงอุปมานะครับ อุปมาคือ ยาทายากินเนี่ย เป็นยารักษาโรค แต่การสวดมนต์ <coughs> หรือการนั่งธรรมะ หรือว่าภาวนาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าธรรมโอสถ ธรรมโอสถ ที่จะเยียวยาเยียวใจของเราจากที่ขุ่นมัวให้ผ่องใส จากที่รุ่มร้อนให้ร่มเย็น จากที่ เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลงให้เป็นผู้ที่ห่างไกลอาสวะกิเลสนะครับ ต้องอาศัยหลักสองอย่างก็คือทั้งสวดมนต์ด้วยทั้งนั่งสมาธิด้วยช่วยกันไปสองประสานงานการงานทางใจก็สำเร็จนะครับ เหมือนที่บอกว่าสวดมนต์ยาทาถ้ายาทาทั่วไปหากเราเจ็บไข้ได้ป่วย บางอย่างนั้นต้องทั้งทาด้วยโรคบางโรคนะครับทั้งทาด้วยทั้งกินด้วยกินด้วยทาด้วยมันจะหายเร็วนะครับกินแก้ปวดแล้วก็ทาเพื่อให้ลดรอยแผลเป็นหรือว่าที่เป็นแผลอยู่แล้วก็หายอย่างนี้เป็นต้น พอมาพูดถึงเรื่องการสวดมนต์ การสวดมนต์นี่ก็เป็นยาทา ไม่ผิดนะครับยาทาคือหมายความว่า จะช่วยให้ ความรุ่มร้อนที่มีอยู่นี่ร่มเย็นใจที่วุ่นวายสับสนกลาย มาเป็นใจที่สงบ เพราะว่าเวลาสวดนี่นะครับ เราต้องส่งใจถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมส่งใจไปถึงพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ แล้วก็ส่งใจไปถึง พระอริยสงฆ์นะครับพระอริยสงฆ์ ก็คือพระผู้ได้หมดกิเลสตั้งแต่เป็นพระโสดาบันสกิทานาคามีถ้าดีสุดก็คือพระอรหันต์นั่นเอง แต่โดยหลักแล้วเรามักจะบอกว่าเจริญพุทธคุณนะธรรมคุณสังฆคุณ โดย หลักขึ้นไปอีกก็คือเรามุ่งเจริญพุทธคุณเป็นหลัก เพื่อที่ว่าใจของเราจะได้สูงขึ้น ใจหน่วงไปถึงสิ่งใดมักจะเป็นสิ่งนั้นมักจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งนั้น ถ้าเราหน่วงใจไปถึงคนที่เราเกลียดนะครับ ใจเราก็จะรู้สึกว่าเกลียด ใจหน่วงหาถึงบุคคลที่มีเวรมีกรรมกับเราซึ่งเรามีความอาฆาตอยู่แล้วนี่ จะคิดเรื่องนั้นบ่อยใจเราก็เศร้าหมองไม่ผ่องใส ถ้าใจหน่วงถึงบุคคลที่เรารัก มันจะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับอารมณ์รักก็เกิดขึ้น หน่วงไปถึงบุคคลผู้มีใจสูงคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีทั้งพระบริสุทธิคุณปัญญาธิคุณแล้วก็พระกรุณาธิคุณใจเราก็จะสูงส่งตามนั้นไปด้วย การสวดมนต์มีเป้าหมายหลักเพื่อ ส่งใจไปถึงพระรัตนตรัยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อให้ใจนั้นสงบ ให้ใจนั้นเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในนั่นเองครับ เป็นเขาเรียกว่า บาทเบื้องต้น เป็นการเหมือน introduction แนะนำก่อนที่จะนำไปสู่การนั่งสมาธินั่นเอง เพราะโดยหลักถ้าอยู่ดีๆปุ๊บไปออกกำลังกายมาเล่นกีฬามาหรือว่าทำภารกิจอย่างอื่นแล้วมานั่งสมาธิปุ๊บเลยเนี่ยใจจะสงบยากนะครับ งั้นโดยหลักแล้วไม่ว่าจะอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่บ้าน ก่อนจะมีการนั่งสมาธิควรจะสวดมนต์ก่อนเพราะว่าถ้านั่งธรรมะจริงๆเราก็จะต้องนั่งเพื่อเข้าถึงพุทธภาวะภายใน เข้าถึงพระในตัว ก่อนจะเข้าถึงพระในตัวก็มาสรรเสริญพระนอกตัวกันก่อน พระนอกตัวคือพระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ว่ามีคุณอย่างไร จากที่เรารู้จักพุทธรัตนะธรรมรัตนะภายนอก คุณภายนอกนะครับพุทธคุณ9อย่างธรรมคุณ6สังฆคุณ9นี่นะครับ ไปก่อนจากนั้นเมื่อเราปฏิบัติหลับตาลงปุ๊บจะได้เข้าถึงพุทธภาวะภายในหรือว่าเข้าถึง รัตนะในตัวไม่ว่าจะเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะที่ซ้อนๆอยู่ภายในเนี่ย ซ้อนกันเข้าไปคราวนี้ อานุภาพแห่งพระรัตนตรัยซึ่งมีคุณมีประมาณที่เรียกว่าอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา นี่คือบาทเบื้องต้นว่าทำไมก่อนนั่งสมาธิทุกครั้งเรา ควรสวดมนต์ทำวัดเช้าหรือว่าสวดมนต์ทำวัดเย็นหรืออย่างน้อยก็สวดย่อๆว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิแล้วก็นะโมตัสสะนะครับ เพราะบทนี้ก็คือสรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับ อย่างผมจะลองแปลให้ฟัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อรหังก็ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เองเนี่ยสัมมาสัมพุทโธภควาแปลว่าเป็นผู้มีโชคก็ได้ แต่ตอนนี้เราแปลเป็นนามคือพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับ แล้วก็พุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขอ กราบไหว้พระผู้มีพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนี้เป็นต้นแล้วก็กราบลง หรือไม่ก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทนี้เขาเรียกว่าบทนอบน้อม นะโมอันว่าความนอบน้อมนะ แต่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าขอความนอบน้อม จงบังเกิดมี แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์นั้น เพราะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะนะครับขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบอย่างนี้เป็นต้นเราก็พูด3ทีเนี่ย เท่ากับว่าเราจะทำกิจการงานใดจะประชุมกันหรือจะปรึกษาหารืออะไรก็ตามนำโยมประชุมหรือว่าปฏิบัติธรรมควรจะสวดนะโมตัสสะนี้ก่อนเท่ากับว่าเรานอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้วจึงปฏิบัติภารกิจอย่างอื่นอย่างนี้จะเป็นทางมาแห่งกุศลทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นว่า สวดมนต์ไปทำไมสวดมนต์ก็เป็นยาทานะครับเพื่อนำไปสู่ภาวนาเป็นยากินอันจะทำให้เรามีจิต ใสสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะในที่สุดก็จะนำพาเราสู่ความเป็นพระอรหันต์ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ อยากฝากข้อคิดสำหรับผู้ที่ ใจร้อนรุ่มกลุ้มกระวนกระวายนะครับเรียกว่าหงุดหงิดงุ่นง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจตัวเองเนี่ยแทนที่จะไปนั่งสมาธิเลยนี่นะ เบื้องต้นนะครับวิธีการดับร้อนอย่ามันดับเร็วเสียทีเดียวนักเหมือนหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำรถเนี่ย มันรั่ว หรือว่าน้ำมันลด มันก็ควันขึ้นร้อนขึ้นเนี่ยเขาเปิดฝาเอาไว้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเทน้ำลงเลยนะครับไปเทน้ำลงไปในหม้อน้ำเนี่ยโอ้โห ยิ่งพังกันไปใหญ่เลยต้องค่อยๆจอดเอาไว้จอดระดับหนึ่งก่อนค่อยไปเติมน้ำนะครับเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเราโมโหโทโสใครมาหรือว่าโอ้ ปรึกษางานมาเครียดเหลือเกินเนี่ยอยากจะแก้ทุกข์เร็วๆก็อ่ะบอกว่าวิธีลัดที่สุดที่ทำให้ใจสงบที่สุดก็คือนั่งสมาธิก็ไม่ใช่ไปนั่งปุ๊บเลยนะครับอย่างนี้มันจะไม่เป็นสมาธิ เพราะว่าการจะทำใจให้เป็นสมาธิได้นี่กายต้องสงบ วาจาต้องสงบแล้วนำไปสู่ใจสงบเมื่อใจสงบจึงจะใสจึงจะสว่างไปตามลำดับ เท่ากับว่า ให้สวดมนต์ครับ สวดดังๆด้วยนะครับถ้าใครมีห้องแอร์ก็โชคดีไปหน่อยเปิดไปเลยพอเข้าไปปั๊บก็อ่ะโยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธลองสังเกตนะครับแม้เราสวดอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ย สวดดังๆนี่แหละถ้าสวดเบาๆนะโยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธใจมันไม่นิ่งแล้วอย่างหนึ่งมันก็จะฟุ้งนะครับฟุ้งวิธีแก้ฟุ้งหยาบๆนี่สวดดังๆเลยครับ ตั้งแต่นึกสวดมนต์ยังไม่เก่งแล้วก็อิติปิโสครับอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธดังเท่าไหร่ยิ่งดีเลยครับ ถ้า ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีใครได้ยินเราแล้วก็สวดไปเลยครับแต่แม้ไม่มีห้องแอร์สวดเองก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเสียงมนต์นี่เป็นเสียงที่เพราะ เทวดาได้ฟังก็ปลื้มนะครับนี่สวดดังๆอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมไปเรื่อยนี่นะครับใจเราจะสงบสงบสงบไอ้ที่ฟุ้งๆนะมันจะเลิกไปเอง แล้ว บุญจากการสวดนี่นะโอ้โห สาธมิกทั้งหลาย ต้องบอกว่าไม่มีเสียงอื่นใดในเลยในโลกนี้ที่จะไพเราะสนอโสดยิ่งไปกว่าเสียงของการสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ หรือจะกล่าวอย่างหนึ่งบอกได้เลยว่าไม่มีเสียงใดที่จะไพเราะยิ่งกว่าเสียงสวดมนต์หรอกครับ เพราะว่าเสียงมนต์เนี่ยโอ้โห มนต์ก็คือมันเป็นมนต์เสน่ห์เหมือนกันนะครับมนต์เสน่ห์เป็นมนต์ขลังอย่างบทสวดมนต์ทำวัดเหล่านี้เนี่ยมีมาเป็นพันๆปีนะครับขลังอย่างเพลงอื่นหรือเพลงทั่วไปบอกว่าเพลงอมตะเงินล้านมันไม่อมตะเงินล้านหรอกเดี๋ยวจากที่ แผ่นละ100 บาทก็เหลือ50 บาทตอนนี้ก็เทปผีซีดีเถื่อนเยอะแยะนะครับราคาถูกแล้วว่าอมตะไม่อมตะ บางเพลงที่เราชอบ ลองฟังสัก5 ครั้ง10 ครั้งนะครับก็เบื่อแล้ว แล้วเนื้อเพลงทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเนื้อร้องเหล่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นการทำให้มนุษย์จมปลักอยู่กับราคะ ดำกฤษณาทีเดียวราคะโทสะโมหะเรียกว่าฟังไปก็เคลิ้มเมื่อคืนฉันนอนฝันถึงน้องตลอดเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงจะหลับได้ยังไงมันก็เพลงมันก็ว่าไปเรื่อยเพลงหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มนะครับมันก็คือสร้างความว่าหวามแต่จริงๆแล้วพอฟังไปจริงเนี่ยมันไม่ได้สาระอะไรแล้วก็ฟังไปฟังมาใจเรากลับเพิ่มกิเลสให้กับตัวเองแต่เสียงมนต์เนี่ยโอ้โหเสียงมนต์เสียงธรรมเนี่ยครับเสียงเพลงจะไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลยจะไพเราะด้วยเพราะว่านอกจากมนุษย์ผู้มีรู้มีญาณฟังแล้วปลื้มนะครับ เทวดานี่ภูมิเทวารุกขเทวากาสเทวาอยู่รอบกายเรานี่นะครับเจ้าถิ่นเจ้าที่ นางไม้แม้กระทั่งผีบ้านผีเรือนตามบ้านเรานะครับแม่ตานีเนี่ยโอ้โห เขาฟังเนี่ยเขาจะพนมมือประดุจดังพนมธูปเลยปุ๊บ ฟังแล้ว บริเวณนั้นจะสงบ งั้นถ้าที่ตรงไหนมีการสวดมนต์นะครับบ้านหลังใดมีการสวดมนต์หรือว่าสมาคมใดมีการสวดมนต์สมาคมนั้นเทวดาก็จะเงี่ยหูสวดสดับจะหยุดการละเล่นชั่วคราวเพื่อฟังเสียงที่ไพเราะที่สุดเป็นอมตะที่สุด เปล่งออกมาเพื่อสรรเสริญบุคคลผู้ประเสริฐที่สุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจะหยุดการละเล่นชั่วคราวจะเงี่ยโสตสดับโสตธาตุอันเป็นทิพย์หยุด แล้วก็จะพนมมือคอยฟังเราว่าโอ้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบทีนี้ก็จะมีการสรรเสริญนะครับมีโอกาสจะได้มาแปลให้ฟังว่าแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยเขาแปลว่าอย่างไรฟังแล้วเราจะปลื้มปลื้มปลื้มนะครับถ้าแปลได้อย่างผมเองเนี่ย โชคดีหน่อยว่าเรียนภาษาบาลีมา ผมก็ไม่ต้องแปลเพราะว่าโดยใจแล้วจะหลับตานิ่งๆสวดมนต์ก็จะจำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่า พุทธสาหสมิทาโสวะอะไรพุทโธเมสารนังวรังเนี่ยคือจะรู้อยู่แล้วว่าความหมายคืออะไรนัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังนี่ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของข้าพเจ้าอะไรประมาณนี้จะแปลได้เองโดยปริยายนะครับแต่พวกเราเพิ่งเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้อาจจะแปลได้ยากนิดหนึ่งแต่ให้รู้ก่อนเบื้องต้นว่า เสียงมนต์เนี่ยเป็นเสียงที่อมตะที่สุดแล้วก็ขลังที่สุดทำให้ใจที่ร้อนรุ่มกลุ่มเนี่ยกลายเป็นคลายสบายๆนะครับง่ายๆก่อนว่าวันนี้เวลาไปสวดมนต์ที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ตามสวดในกฎสวดดังๆเลยครับแต่ว่าอย่าไปรบกวนคนอื่นเขานะครับ สวดไปเลยแก้ร้อนในนะแก้ร้อนในที่แท้จริงแก้ร้อนใจครับทั้งร้อนในแล้วก็ร้อนใจ ประการที่สองก็คือให้เหล่ามนุษย์เทวดาเขาได้ปลื้มอกปลื้มใจด้วย ผมมีโอกาสไปที่ เมื่อ12 ปีที่แล้วนะครับไปจังหวัดตากโอ้ ไปเทศนาประมาณ15 ปีครับไม่ใช่12 15 ปีไปเทศนาที่จังหวัดตากแถวแถวแม่สอด ไปแล้วก็ไปพักที่บ้านโยมท่านหนึ่งเป็นเจ้าภาพดูแลอย่างดีเลยผมกลางคืนมาผมก็ นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่ห้องผม บังเอิญว่าคืนนั้นแหมผมนึกว่าเจออมนุษย์เสียแล้วนะครับมีคนเปิดประตูเข้ามาหาผมผมไม่ได้ปิดเปิดเข้ามาผมขาวยาวโอ้ยตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าใคร แล้วก็ เฮ้ยโยมผีหรือโยมเหรอคนหรือผีผีหรือโยมก็ถามไปถามมาเขาก็เงียบเงียบ เขาก็ไปไล่แต่พนมมือพนมมือ จะยังไงดีจะต้องสวดไล่ผีไหมนี่ก็นึกในใจนะครับ พูดไปพูดมาดีว่าเขาก็ได้แต่พนมมือเอาไปมาลูกสาวก็เปิดประตูตามมาด้วยอ๋อ ผมว่าเป็นแม่พูดไทยไม่ค่อยชัด แม่นี่อยู่ต่างประเทศนะครับประเทศพม่า บอกว่า แม่เนี่ยพอเปิดไฟขึ้นมานะโอ้โหแม่สวยมากเลยนะเอ๊ะปกติต้องหลงไหลในลูกใช่ไหมครับรู้สึกจะหลงไหลในแม่นะครับนี่ <laughs> แม่นี่สวยจริงๆหน้าอ่อนกว่าวัยมากก็ถามว่าคุณยายไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูเด้งเต่งตึงมีสง่าราศีรัศมีจับจังเลยก็ชมไปนะ ชมแม่นะครับไม่ใช่ชมลูกสาวนะครับชมลูกก็ ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ย สวดมนต์ประจำเลย ที่สำคัญที่โยมได้บ้านหลังใหญ่ๆนี่มาเนี่ยเพราะว่า ตอนนั้นที่แม่สอดไฟไหม้ใหญ่บ้านเขาก็โดนไฟไหม้ไปด้วย แต่แม่ก็ไม่ทุกข์ใจนะแม่ก็พาลูกสวดมนต์ประจำทุกคืนทุกคืนสวดมนต์ไปก็ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจสวดเสริญพุทธคุณเนี่ยขอบุญนี้หนุนนำให้มีบ้านมีรถมีที่ทำกินแปลกมากเลยไม่ถึง3 ปี แม่สวดประจำประจำ ลูกก็ขายดิบขายดีซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามลูกก็มาสวดมนต์พร้อมแม่ด้วยที่สำคัญคนข้างบ้านที่เป็นศาสนาคริสต์ได้ยิน ก็มาสวดมนต์ด้วย แล้วแม่สวดแล้วก็ใจเป็นสมาธิหลับตาเนี่ย บอกว่าหลับตาแล้วเห็นดวงสว่างมากเลยเห็นดวงสว่างมีปิติ นี่คือว่า อานิสงส์สวดมนต์นี่ช่วยให้รวยได้เหมือนกันนะ แล้วก็ให้ใจร่มเย็นเป็นสุขได้เหมือนกันเพราะว่าเสียงมนต์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อย่างที่ว่า ขนาดพุทธมนต์ยังขนาดนี้นะเอาว่าพวกเราอาจจะรู้จัก เขาเรียกว่า วิทยาธรนะครับก็เป็นมนต์นะครับ วิทยาธรเนี่ยเขาจะมีมนต์การโอ้โหเสกมนต์กันทีเดียวเพื่อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เยอะมากมายเราจะเคยเห็นนะครับ วิทยาธรมีฤทธิ์นะครับมีจริงเหาะเหินเดินอากาศได้จริงนะครับเสกบันดาลสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้จริงนะ โดยเฉพาะพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าทรงทั้งหลายแหละครับก็จะมีวิทยาธรเนี่ยมาเขาเรียกว่ามากระซิบอยู่ข้างหูบอกนั่นบอกนี่แม้กระทั่งบอกหวยบอกเลขนะครับ ทั้งนั้นแหละนะก็คือเพื่อที่ว่าแสดงตัวเองให้ตัวเองมีฤทธิ์พวกเจ้าทรงอย่างนี้ตัวที่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไม่ค่อยเก่งแต่ว่าที่เป็นวิทยาธรนะครับที่มาเข้าทรง ที่ว่าอายุเป็นร้อยปีพันปีนั่นน่ะประเภทนี้คือ พวกวิทยาธรทั้งนั้น แล้วว่าตายแล้วไปไหนยังไงไงถ้าสวรรค์ถ้า ต้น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 ตื้นๆเนี่ยก็จะบอกได้ แต่ว่าถ้าลงนรกลึกๆถ้าไปสวรรค์ก็ไม่ได้เพราะตัวเองแค่อย่างมากก็คือรู้เรื่องแค่จาตุมาราชิกานี่นะครับ เป็นมนต์ยังมีฤทธิ์มีเดชเสกมนต์ยังได้ขนาดนั้นนะครับ เอาง่ายๆก็เสกให้หนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นวิชาของวิชาพวกไสยเวทนะครับของวิทยาธรแต่ถ้าพุทธมนต์นี่ ไม่ต้องกล่าวถึงนะครับมีอานุภาพเป็นอจินไตย พุทโธอจินตโย พุทธธัมโมอจินตโย อจินตเยสุปสันนานัง วิปาโกโหตยะจินตโย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีอานุภาพเป็นอจินไตยไม่มีประมาณ พระธรรมคำสอนของพระองค์ก็มีอานุภาพเป็นอจินไตยบุคคลผู้มีจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมซึ่งเป็นอจินไตยนั้นวิบากกรรมหรือผลแห่งบุญนั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นอสงไขยประมาณังที่เรียกว่าเป็นอจินไตยก็เหมือนกันครับอานิสงส์ที่เราสวดสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดใจเราจะหน่วงไปถึงพุทธคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนี่จิตใจเราจะเลื่อมใสแล้วก็อยากจะเข้าไปหาไปนั่งใกล้ไปฟังธรรมและจะเข้าถึงธรรมอย่างง่ายดายอัศจรรย์ด้วยครับฉะนั้น เราควรหาโอกาสสวดมนต์ธรรมเช้าธรรมเย็นเป็นประจำทุกวันสวดไปก็อย่าให้เป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองด้วยนะครับ อย่าเป็นเพียงแค่นกแก้วนกขุนทองควรสอดส่องใจไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยแล้วเราจะได้มีสุคติเป็นที่ไปทุกชาติทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมทีเดียวนะครับขออนุโมทนาบุญครับ